วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ทรงเจิมเทียนรุ่งเนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการนี้ทรงพระสุราย ทรงเจิมเทียนรุ่ง ซึ่งทรงพระราชอุทิศไปจุดบูชาพระรัตนตรัยหกพระอาราม ได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดบวรนิเวศวิหาร วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม กรุงเทพมหานคร และวัดนิเวศธรรมประวัติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อ่านข่าว
วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร ไปถวายแด่พระเทพวัชรบัณฑิต ณ วัดปากน้ำ เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ พระราชปริยัติกวี เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ที่พระเทพวัชรบัณฑิต ปริยัติศาสนกิจดิลก ตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิตสร บวรสังฆาราม ขามวาสี โดยมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ห้ารูป คือพระครูปลัดหนึ่ง พระครูวินัยทรหนึ่ง พระครูสังฆรักษ์หนึ่ง พระครูสมุหนึ่ง และพระครูใบดีกาหนึ่ง พระเทพวัชรบัณฑิตมีนามเดิมว่าสมจินวันจันทร์ เกิดวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสาม ที่จังหวัดบุรีรัมย์ อุปสมบทเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ วัดปากน้ำ เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ด้านการศึกษา สอบได้นักธรรมชั้นเอก สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยค สำเร็จการศึกษาปริญญาศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชามัธยมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา จากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และปริญญาเอก สาขาวิชาบาลีและพระพุทธศาสนา จากมหาวิทยาลัยพาราณสี สาธารณรัฐอินเดีย ด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนา มีผลงานวิจัย ประพันธ์หนังสือ งานแปล และงานเรียบเรียงมากมาย อาทิ งานวิจัยเรื่องการศึกษาวิเคราะห์ แก่นธรรมจากชาดก และหนังสือเรื่องไตรสิกขากับการพัฒนาชีวิต ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ เขตภาษีเจริญ สำหรับวัดปากน้ำเขตภาษีเจริญ ปัจจุบันมีสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ช่วงวรปุญโญเป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ รูป สามเณร สามสิบ รูป วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสอง ตำบลพรุพี อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนายประเวศไทยประยูรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยนายธีรพงศ์อินทสโร ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสอง และผู้ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ องคมนตรีได้ฟังสรุปข้อมูลภาพรวมของโรงเรียน และการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ทางโรงเรียนได้เปลี่ยนมาใช้ระบบออนไลน์ on air และ on hand หรือการทำแบบฝึกหัดที่เน้นใช้เป็นพิเศษ เพื่อแก้ปัญหาที่บางครอบครัวมีอุปสรรคความไม่พร้อมด้านอุปกรณ์ที่ต้องใช้เป็นช่องทางสำหรับการเรียน โดยโรงเรียนยังขาดแคลนในเรื่องต่างๆ อาทิ ขาดแคลนครูผู้สอนในระดับก่อนประถมศึกษาขาดแคลนสื่อการเรียนรู้และการส่งเสริมการพัฒนาของผู้เรียน จากนั้นได้เยี่ยมชมตามห้องเรียนต่างๆ ชมนิทรรศการแสดงผลงานของนักเรียนและกิจกรรมการแสดง ในการนี้องคมนตรีได้ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้โอวาทแก่นักเรียน และมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่ผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อมอบให้แก่นักเรียนต่อไป ปัจจุบันโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสอง จัดการศึกษา สาม ระดับ ได้แก่ก่อนประถมศึกษา ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียน สองร้อยห้าสิบแปด คน มีผู้บริหาร ครูและบุคลากรรวม สิบเก้า คน